ก็เรากลับมาแล้วนะกับเกมนี้ ซึ่งแบบว่ามันน่าจะเป็นมินิเกม ซึ่งไม่น่าจะนานมากหรอกไม่น่าจะนานมาก เราน่าจะเล่นได้ ต้องขอโทษทีคราวที่แล้ว ไอ้นั่นนะว่าไงดีแบบว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คราวที่แล้วเล่นเลยด่านที่สองแล้วนะด่านที่สองเป็นทางเข้าโรงเรียน นี่มันน่าจะจบเร็วนะเดี๋ยวต้องรีบเล่นให้มันจบแปดโมงห้าสิบทางเข้าหลัก อันนี้มันเดินเองค่ะอีกครั้งเดียวก็จริงก็ได้นะความเป็นจริงแหละไม่ต้องยิงเยอะนะคราวที่แล้วยิงเยอะไปโอ้สาเชียร์เราเชียร์ลีดเดอร์นะคะเอ้ยน้องสองคนนี้ทำไมหน้ามันเหมือนกันจังแล้วเป็นพี่น้องกันเหรอฝาแฝดก็ชอบทำให้หน้าเหมือนกันนะดีเหมือนกันนะวาดง่าย copy paste เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักเอาเป็นลมไปเลย คนนี้เขาชอบเราทำไมเขาดูไม่ค่อยสนใจเรา คนผมชมพูเมื่อกี้มันก็มาใกล้ๆเลนยิงหลายรอบเลนชื่อเรียกง่ายเลน่าโอ๊ยใครตกมานี่ก็ขยันปีนต้นไม้นะนานามิข้างบนนี้มีครูหรือเป็นนักเรียนสามคนไอ้สองคนสามคนเอ้ยฉันเจออันนี้หนังสือแบบหนังสือทำความดีหรืออะไรสมัยนี้ไม่น่ามีแล้วละหนังสือทำความดีอ่ะไอ้บันทึกความดีอ่ะก๊อปปี้กันเป็นว่าเล่นเลยมาลอกเพื่อนว่าเล่นอันนี้ก็ไม่เห็นสนใจเราเลยนั่งเฉยๆยังไปยิงเขาอีกยิงล่วงหน้าเอ้ย ขึ้นไปบน ทางเดินก็มีมันขึ้นไปข้างบนกำแพงเพื่อไอ้หลังคาเพื่ออะไรนี่ไงเจออีกแล้วสมุดหนังสือนักเรียนนะเมื่อกี้ใครซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอได้แค่สิพลาดตรงไหนอ๋อหมายถึงว่า damage ได้แต่ว่าเวลาไม่ได้โอ้ได้แรงแอปเองเหรอเอฟเองอะอ่อนขนาดนั้นเลยเราต้องยิงเยอะกว่านี้อะคือมีเด็กผู้หญิงหลายคนเข้ามาใกล้เลยอะเข้ามาติดตัวติดใช่โดยเรายังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับคุณเลยนะแต่ไม่ต้องห่วงนะฉันเรียนมาแล้วฉันรู้ฉันเรียนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จะพบคนที่แท้จริงอ่ะต้องมาอยู่ในโรงเรียนซะก่อนคุณมันได้ยินมาจากไหนอ่ะนางฟ้าเรียนเกี่ยวกับคอสโมด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนอย่าหนีนะเอ๊ะเดี๋ยวนะเสียงนั้นคืออย่ามาเกะกะขวางทางนะโอ้พระเจ้าช่วยออกไปจากไอ้นั่นทางนั้นนะไอ้โง่เอ้ยอะไรวะมีการวิ่งหนีกันเหรอวิ่งไล่กันอะนางเอกอะโอ้ไม่นะฉันวิ่งไม่ทันอ่ะเป็นความผิดของแกเลยไอ้บ้าไอ้ทึมไอ้ไอ้เหี้ยโอเคกันหรือเปล่ามายาจังก็อยู่ที่นี่ด้วยเกิดอะไรขึ้นล่ะปีศาจอยู่นั่นไงปีศาจเหรอคนที่ทำให้แผนพังสินะฮะโฮไดคุณเห็นปีศาจด้วยเหรอไม่น่าเชื่อว่าเธอคนนี้ก็จะเห็นเหมือนกันนะเห็นปีศาจเหมือนกันเขาเห็นปีศาจจริงด้วยอ่ะเพราะคุณก็เห็นเหรอคุณเห็นจริงๆเหรอ โฮไดคุณเห็นจริงๆใช่ไหมทำไมประทับใจอะไรขนาดนั้นวะเออจะว่าไปชิโนบุซังเป็นอะไรเหรอคือฟังนะคืออย่าตกใจล่ะโอเคโอเคฟังอยู่ครอบครัวเราอ่ะเป็นนักล่าปีศาจมารุ่นต่อรุ่นแล้วอ๋อสองคนนี้เขาเป็นนักล่าปีศาจมันก็เลยแปลกนะที่คนนอกครอบครัวจะมีพลังในการมองเห็นอะไรแบบนั้นด้วยแต่ก็แปลกนะก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นรู้สึกพลังในนี้เลยเพราะเขาก็ไม่ได้มีพลังที่จะเห็นชั้นดังนั้นสำหรับมนุษย์แล้วก็เขานี่สุดยอดจริงๆนะเห็นปีศาจได้อ๋อเป็นนักล่าปีศาจกันเหรอพวกคุณสองคนแต่ว่าทำไมไม่เคยบอกมาก่อนเลยล่ะก็มันเป็นงานอันตรายเราก็เลยไม่อยากจะบอกคนธรรมดาอย่างนั้นใครจะเชื่อเลยอ๋อก็จริงนะแต่ว่าทำไมมายะถึงต้องย้ายไปล่ะ ทำไมครอบครัวพวกเธอต้องย้ายไปทำธุรกิจด้วยล่ะ ก็มันเป็นธรรมเนียมของครอบครัวเลยนะ เราต้องไปฝึกเป็นหัวหน้าครอบครัวไง การติดต่อกับคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเป็นเรื่องต้องห้ามด้วยนะ ขอโทษที่ไม่ได้บอกคุณ อ๋อเข้าใจแล้ว ฉันก็ถามคนตั้งมากมายเลย สิ่งที่พวกเขารู้ก็แค่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ควรจะคุยกับฉัน ไม่น่าล่ะชิโนบุ ก็นั่นแหละ ฉันก็ไม่อยากจะให้คุณต้องสงสัยเกี่ยวกับ การล่าปีศาจตั้งแต่แรก ก็นั่นแหละ ก็เลยแบบไม่อยากจะติดต่อนั่นแหละ เฮ้ยโล่งอกไปทีโล่งอกงั้นเหรอ ก็ฉันคิดว่าพวกคุณสองคนเกลียดฉันนะหรือก็เป็นอย่างนั้นซะงั้นไอ้จริงมันก็ดีนะที่เป็นธุรกิจครอบครัวนะ แต่ว่าถ้าสมมติคุณเห็นปีศาจแล้วทำไมคุณถึง คุณก็อาจจะมีพลังล่าปีศาจเหมือนกันสินะ นี่โฮไดอยากช่วยเราไหมล่ะวันเนี้ย แล้วก็บางทีพวกเราก็อาจจะสามารถทำภารกิจคู่รักได้ด้วยนะ ล่าปีศาจด้วยกัน ก็วันนี้ฉันมีเรื่องต้องทำด้วย ตอนนั้นก็ อะไรนะ จะไม่ช่วยเรางั้นเหรอ ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าฉันต้องหารักแท้ของฉันให้เจอ คุณอะไรนะ เพราะเขาดูว่าทางจะชอบคุณอยู่นะ คุณดีใจเหรอถ้าเกิดว่ามีใครบางคนที่จะตัดสินใจอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะ ไม่มีเวลามากหรอกนะ คือมันต้องตัดสินใจทั้งชีวิตเลย ก็ได้ โถเอ้ย ก็ได้ ไม่ง้อแล้ว จะไปไหนก็ไปเลยโฮเดล ไปพ้นเลยนะ เดี๋ยวก่อนสิพี่ชินบุพี่โฮ พี่โฮ ถ้าสมมติมีอะไรให้ช่วยแล้วก็ฉันจะช่วยนะแล้วจะกัดเดี๋ยวก่อนไม่กลับไปง้อเขาหน่อยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะเราเลือกกันเหรออ้าวเออแล้วเราเลือกไปแล้วเหรอเนี่ย เลือกพี่ไปแล้วอะคือเขาให้ให้เลื่อนซ้ายขวาแล้วเราก็กดไปแล้วงั้นอะก็เลือกพี่สาวซะเลย งงงๆเอาได้พี่สาวแบบงงงงงกลับไปเลือกน้องได้ไหมอะไม่ได้แล้วปะเออนะขอลองดูว่ากลับไปเลือกน้องนะไม่ได้ มีให้เลือกระหว่างมาทำบททดลองการออกกำลังกาย วิ่งก็คือแบบไปพริบตาให้แล้วก็ถอดเสื้อเลยถ้าเป็นคนนี้งั้นเหรองั้นเอาแค่เบสิกก่อนแล้วกันมาทำการทดลองกันดีไหมทดลองวิทยาศาสตร์แต่จริงๆนะโฮไดเนี่ยอะไรผีเข้าสิงวะเนี่ย ไม่ใช่ซะหน่อยมันเป็นงานของนางฟ้าต่างหากล่ะนางฟ้าไม่ทำแบบนั้นหรอกนะล่ะรู้จักนางฟ้าด้วยงั้นเหรออย่าไปยอมแพ้ปีศาจเหล่านั้นอะเลือกไปได้ไงอะคนแบบเธอเนี่ยเธอก็เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วละมั้งฉันคิดว่างั้นเอาแล้วเราเลือกไปแล้วงั้นเหรอ เราขอไปเล่นใหม่ได้ไหมอ๋อต้องเริ่มใหม่มาเลยเหรอเดี๋ยวเราเล่นใหม่อะเราอยากเลือกน้องได้ไหมเลือกคนน้องได้ไหมเล่นใหม่เล่นใหม่ทางเข้าหลักแปดโมงห้าสิบอ่านไม่ทันยาวจังนี่รูปปั้นใครอะใครนักประธานนักเรียนนั้นรูปปั้นอย่างสวยเลยหน้าโรงเรียนอ๋อนี่มีชื่ออยู่อันนี้ลองยิงเยอะๆดูนะจะได้ดาวเยอะๆยิงหลายๆรอบอะไรอยู่เมื่อกี้ยิงไม่ทันเอ้ยยิงทันเหมือนหมูหรืออะไรสักอย่างยิงหลายๆรอบหน่อยชอบมาก ยิงหลายๆรอบได้ใช่ไหมยิงหลายๆรอบได้ที่ใครข้างบนยิงทันยิงหลายๆรอบตลกคนนี้มันขึ้นไปบนหลังคาเพื่ออะไรเอ้ยคนเมื่อกี้อยู่หลบมุมเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ขอโทษ ลืมลืมมีคนไกลๆข้างบนหนึ่งคนด้วยทำไมมันดูเยอะขึ้นกว่าเดิมวะใครต้องได้ดีขึ้นกว่าเดิมโอเคเยี่ยมอ้าว F เหมือนเดิมตอนจะเอาพวกขนนกไปซื้อของได้ปะต้องได้แล้วล่ะของอันนี้ในเรื่องเหมือนเดิมนางฟ้า เขาเขามองไม่เห็นนางฟ้าแต่เขามองเห็นปีศาจ น้อง น้องปีศาจแต่น้องปีศาจหนีไปได้นะจับไปทันข้ามข้ามข้ามเราต้องไปสารภาพรักกับคนน้องสาวนะมันจะต้องเลือกฉันฉันรักมายะฉันรักทั้งคู่ฉันไม่รู้อันนี้สุ่มเหรอคืออะไรอ่ะอันเนี้ย Unseen Destiny อ๋อ เอาอันนี้ไหมล่ะได้ปะอ๋อไม่ได้อ่ะเอ้ยอยากได้อันเนี้ย I have no idea คือฉันไม่ไม่รู้เลือกใครอยากได้อันเนี้ยไม่ได้อ่ะล็อกรักทั้งคู่ก็ไม่ได้รักพี่เสียดายน้องเอามายะเพราะว่าฉันชอบน้องมากกว่าเพราะว่าคนพี่นิสัยคล้ายเราเกินไปนิดหนึ่งมายะจังรอสักครู่หนึ่งนะว่าไงโหนี่เป็นไงให้ให้สารภาพเร็วๆสิอย่ามัวแต่ทำตัวซื่อบื้อช่วยไม่ได้เลยนะก็ไม่เจอน้องเขามานานแล้วช่วยไม่ได้งั้นเหรอโอ้ยแกมันห่วยจริงก็จริงแหละ ไม่ปฏิเสธแต่ก็โชคดีนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนางฟ้าอีลีทจะช่วยช่วยเองนะให้ทำอะไรงั้นเหรอเธอเป็นนักล่าปีศาจนะเธอไม่สนใจหรอกว่าเธอจะมีความสามารถอะไรคุณจะเก่งแค่ไหนแค่บอกความรู้สึกไปแค่นั้นเอง แค่อย่าทำให้เสียเรื่องก็พอ อ๋อหมายถึงว่าไม่ต้องมีพลังพิเศษอะไรมากมายอะไรอย่างงี้ป่ะ เพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ป่ะมันเป็นเรื่องยากนะที่ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีความรู้สึกไปด้วยอ่ะอันนั้นก็คุณต้องแบบแสดงความรู้สึกไปด้วยนะไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีพลังพลังที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้อยู่ทำให้พวกเขาเขินสุดๆไปเลยลองดูคือไอ้จับจับเมื่อกี้นะความเป็นจริงมันน่าจะโดนจับเข้าคุกมากกว่านะถ้าเป็นเงี้ยเออมายาจังขอโทษนะพลังวิเศษพลังตรงไหนอ่ะอ้าวปกป้องมายาจังได้แล้วให้เลือกระหว่างฉันกำลังมองที่คุณอย่างเดียวฉันกำลังมองคุณอยู่ฉันดูดีไหมเอา ไปถามน้องว่าฉันดูดีไหมหลงตัวเองนิดหน่อย อันนี้เป็นเทคนิคที่สุดยอด ฉันแค่กำลังออกกำลังกายสายตาเอออันนี้ดีคือเป็นมีเทคนิค พิเศษอยู่นะที่ฉันพัฒนาตัวเองมันเรียกว่าดวงตาแห่งสวรรค์พูดอะไรอะทักษะใหม่นี่มันทักษะเก่าชัดๆเลยโอ้ยเจ๋งไปเลยอ้าวอันนี้ก็อวยไม่ลืมหูลืมตาเออนั่นสิมันสิ่งที่ไม่ไม่คาดหวังเลยนะเนี่ยไม่คาดฝันเลยเออเป็นดวงตาแห่งสวรรค์ใช่ก็น้องเขาเป็นเด็กก็เลยหลอกง่ายนิดหลอกง่ายสำหรับแบบในการ์ตูนอะเออดวงตาแห่งสวรรค์คาราบาโมอ้าวกลายเป็นอินการ์ตูนเฉยเลยเอออย่างน้อยพวกคนก็ดูมีความสุขอะนะ สนุกกันดีเห็นเด็กผู้หญิงตามทั้งโรงเรียนเลยอะคุณเป็นอะไรตกเขามาเยอะขนาดนั้นเลยอะไม่ใช่หรอกนะมันมีปัญหานิดหน่อยคือมันมีปีศาจกำลังทำปัญหาอยู่ไม่ใช่แล้วมันเป็นลูกศรคิวปิดนะเป็นพลังงานของนางฟ้าอย่าไปรวมเหมารวมกับปีศาจดิฉันไม่ใช่ปีศาจคือมันก็มีความผิดพลาดกันได้นะ ก็ฉันยังเป็นนักเรียนอยู่เลยแต่ปีศาจมันทำให้ฉันค่อยค่อยค่อยเขวหรือยิงผิดอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าปีศาจนั่นแหละไม่โทษตัวเองหรอกโทษปีศาจไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็มันคงดีที่สุดที่เราจะที่คุณจะอยู่กับเรานะวันเนี้ยพี่โฮเขาเรียกอะไรว่าพี่แต่ว่าแต่ว่าพอตอนนี้ฉันต้องไปตามไปจับเด็กผู้หญิงปีศาจคนนั้นนะคุณจะมาเมื่อฉันต้องการได้หรือเปล่าอันนี้เป็นตุ๊กตาส่งข้อความนะโฮไดโอ้ยมันพูดได้ด้วยแล้วนะเป็นอาวุธลับในการกำจัดปีศาจ ฉันมีพลังในการควบคุมตุ๊กตาได้ด้วยล่ะอู้มีเวทมนต์ด้วยเหรอเนี่ยเสกมายากล มหัศจรรย์ไปเลยงั้นก็เอาอย่างนี้ละกันคือมันมีความลับกับทุกคนนะคิดถึงคุณมากเลยนะตลอดสามปีที่ผ่านมาคิดถึงมากเลยคุณพี่โถเอ้ยโฮไดเอ้ยมายะว่าไงนะมันน่ารักนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ตามที่เธอมีผู้พิทักษ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณก็จะไม่ไปถึงเธอหรอกดังนั้นอย่าลืมคือตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเงี้ยหรอ เลยต้องแบบให้มันส่งไปถึงให้ได้ถึงจะคลายคำสาปได้ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ถึง แต่ว่าน้องเขาคิดถึงเราอะไรประมาณนี้ก็เลยแล้วมันพูดความจริงตลอดไอตัวตุ๊กตาเมื่อกี้เดี๋ยวขอไปเรียนก่อนนะไว้เจอกันโอเคห่างแค่ปีเดียวเรียกเป็นแบบมันห่างกันมากแค่ปีเดียวเองป่ะเออแต่สมัยนักเรียนมันก็ดูห่างกันมากจริงเดี๋ยวเราไปเซฟก่อนเราเลือกน้องนั่นแหละตอนต่อไปทางบันไดก็มีสามพันขนนกแล้วไม่รู้ไปซื้ออะไรได้เดี๋ยวเราเล่นอันนี้เสร็จแล้วเราไปดูซิว่าซื้ออะไรได้ว่าไงท่านโฮไดตัดสินใจได้หรือยังล่ะเมื่อไหร่จะตัดสินใจได้ต้องเอาชนะใจเธอให้สำเร็จนะสิกำแพงหัวใจมันค่อนข้างใหญ่โอ้แต่ว่าออร่ายังไม่แข็งแกร่งพอสินะต้องทำให้ตัวเองน่าดึงดูดกว่านี้เนาะตอนนี้ความน่าดึงดูดของคุณเนี่ยมันเป็นสามสิบสองเท่าเลยเนี่ยต้องพยายามทำให้มันหนักกว่านี้นะเออจะว่าไปสองพี่น้องสองคนเมื่อกี้มันดูไม่ค่อยสนใจที่หมายถึงไม่ค่อยข้างใครเพราะว่ามันมีพลังของการปราบปีศาจอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ข้างใครเราข้อยกเว้นอะไรอย่างเงี้ยก็งงเหมือนกันอุ้ยใครชมรมเรื่องลี้ลับอ่ะกันโกะฮะฉันเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอต้องถูกลงโทษนะคนไม่ดีต้องลงโทษตีร้อยครั้งเลยไหมล่ะอ๋อไอ้พวกนี้คือคนที่แบบว่าประธานนักเรียนนะหรือว่าทางเกลียดเราให้ให้แบบว่าเกลียดเราที่ไม่ไปรักเขาอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะอันนี้เป็นเพราะว่าสอนของปีนางฟ้าหรือเปล่าอ๋ออันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นหอของปีศาจต่างหากล่ะอ๋อคราวนี้เป็นพลังปีศาจเด็กคนนี้ก็เป็นคนเสกให้สามคนนี้เกลียดเราประมาณนั้นป่ะทำอะไรกับเด็กพวกนี้ล่ะก็เป็นสิ่งที่ปีศาจทำทำอยู่แล้วนี่หว่าคุณนี่จะโง่ขนาดนั้นเลยถึงไม่รู้เหรอว่าปีศาจทำเรื่องแบบนี้อ๋อมันคล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นตรงกันข้ามฤทธิ์ตรงกันข้ามอันนั้นคือเสกความรักแต่อันนี้เสกของพลังด้านมืดแต่ต้องการจะแกล้งนี่เองต้องการขัดขวางความรักอ๋อ เข้าใจเข้าใจฉันจะทำให้ฉันจะแบบไปขัดขวางทุกวิธีทางจนกว่าคุณจะรักฉันฉันก็จะทำร้ายคุณเหมือนกัน โอ้วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ยหรือว่าทานจะแบบทำยังไงให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมปกติ ตอนนี้คุณเห็นพลังด้านมืดของเขาใช่ไหมต้องรีบแล้วล่ะลองดูนะคราวนี้ยิงตัวปีศาจตัวเล็กสิบโมงและชั้นสองดูเหมือนฉันจะเป็นต้องระวังเด็กพวกนี้มันท่าจะเกลียดฉันมากได้หรือยัง อ๋อแล้วก็รักได้เหมือนเดิมเอ้ยลืมลืมหันซ้ายหันขวาปีศาจอยู่ข้างบนโอเคนี้ได้หรือยังไปทางไหนอะหมดยังไหนอะอ๋อลงบันไดมาอันนี้รักปกตินี่รักปกติวิ่งมาทางนี้ไหนไหนไหนอ๋ออันนี้ยิงตรงไหนได้บ้างอะต้องยิงทั้งตัวเลยยิงให้ครบทั้งตัวจะได้คะแนนเยอะๆยิงครบทั้งตัวยังไหนวะอ๋อปีศาจหน้าคล้ายๆเดิมเลยนะ <laughs> คนเดิมมาเนี่ยหน้าคล้ายเดิมอ่ะเฮ้ยคนนี้ใกล้กว่าเดี๋ยวมันจะมาทำร้ายเราโอ้ยตรงโหตรงนี้เต็มเลยทางไหนอีกหมดยังเคลียร์ลองไปดูซิว่ามีอะไรทำให้เขาคลายคำสาปเรียบร้อยโอ้ยทำไมมันถึงอึดขนาดนี้ล่ะไอ้มนุษย์งี่เง่าไม่ต้องห่วงหรอกนะคุรุนะเพิ่งแผนการของคุรุนะเพิ่งเริ่มเท่านี้เตรียมตัวได้เลยนรกกำลังจะมาแล้วไปแล้วชิงเอ้าไปซะแล้วโฮไดซามะยังไงเธอก็ต้องป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แน่นอนระวังนะมันมีปีศาจตัวเล็กครอบงำเด็กผู้หญิงทั้งโรงเรียนอยู่โอเคโอเคจะคอยดูแลให้แล้วกันให้กลับเป็นปกติคนที่มีพลังด้านมืดน่ะมันแข็งแกร่งกว่าคนที่มีพลังด้านผิวปิดนะนั้นต้องระวังด้วยโอเคโอเคเข้าใจแล้วหัวใจเขาให้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอะแสดงว่าเราจีบแย่มากนะข้อความเข้าข้อความเข้าเอ้าข้อความของมายาจังเข้าเหรอเขากำลังตามหาคุณอยู่นะกำลังตามหาคุณอยู่นะเอาจริงเหรอไปกันเถอะเออเชื่อไม่ได้นะต้องไปหาเธอละโอเคเดี๋ยวเรา save แล้วเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามีอะไรขายบ้างห้าพันอ๋อโหได้แปลกจังเลยนะมาซื้อของด้วยงั้นเหรอโอ้อาโออีจังเอารู้จักกันงั้นเหรออ๋อเป็นเพื่อนร่วมห้องนะชอบเล่นกีตาร์ในวงที่ชื่อว่า รักหัวใจนะสิ Love Heart เธอเธอค่อนข้างดังเลยนะแถวๆเนี้ยทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านด้วย ประหยัดเงินเพื่อช่วยวง วงนัก วง Love Heart แล้วทุกคนก็ค่อนข้างรู้จักเธอกันหมดนั่นแหละอาโออิจังอะนะ อาจจะไม่ค่อย ถูกดึงดูดด้วยพลังของฉันเท่าไหร่เพราะว่าเธอก็เป็นนักล่าปีศาจเหมือนกันก็นั่นสินะคนธรรมดาไม่ไม่ดึงดูดไม่ได้หรอกต้องเป็นคนที่เป็นนักล่าปีศาจเท่านั้นที่จะไม่ดึงจริงๆมันก็มีเหตุผลอื่นด้วยนะอย่างบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเกลียดคุณมาก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขารักคุณมากอ๋อมันก็เลยทำให้ไม่มีพลังสินะอืมเข้าใจแหละมีคนแปลกๆอยู่นะซื้ออะไรดีล่ะไปว่าเขาเป็นคนแปลกๆแต่ละไอ้พระเอกอ๋อขายแต่ไอ้พวกนี้เหรอเอ้ยอะไรมันเนี่ยกางเกงป้องกันอะไร Angel Ear เป็นพวกแบบว่า พวกเพิ่ม buff อะไรอย่างงี้เฮ้ยอันนี้คือไปถ่ายรูปชาวบ้านเขาเหรออู้ power up ถ้าดื่มไปแล้วสามารถที่จะเพิ่มเลือดได้ถ้าเป็นอันนี้จะได้พลังพลังงานเพิ่มยิงแรงขึ้นส่วนสีเขียวก็คือจะมีทิกมากเปลี่ยนมุมกล้องได้ป้องกันครอบครอบครัวเพชรถูกรุมแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมอสทำแบบเหมือนกับดักเรามีห้าพันเยอะจังของโดเน donate ให้แล้วกัน donate ให้ donate ให้วงอ้าวเขาจะชวนทะเลาะกับเราแล้ววะอ้าวซื้ออีกได้ไหมซื้อได้อีกโอ้ ตกใจดูดิน้องเขาตกตกใจอะไร ซื้อซื้ออันนี้ดีกว่าไหมมันปั่นเหลืออีกสองพันเนาะเก้า donate ห้าร้อยเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนสองพันลองอันนี้ได้ไหมอ๋ออันนี้มันมันไม่หมดว่าไอ้พวกอันแรกๆแล้วกันแล้วกันเนาะอย่างละอันสามร้อยนี่มันทำอะไรได้บ้างอ่ะไม่ได้เลยเดี๋ยว save อีกรอบแล้วเดี๋ยวเราเลิกเล่นก่อนอันนี้มันคือเสน่ห์การเกี้ยวพาราสีสไตล์อันนี้นักนี่ความฉลาดแต่เหมือนแล้วก็วิ่งเราเยอะกันออกก็ว่าทำไมตัวละครวิ่งเร็วจังเลือกเองกดสามแหละเอาไว้มาต่อกันครั้งต่อไปนะ